อ้าโอ้ยก้นข้าพวกเจ้ายังมีคุณธรรมจริยธรรมหลวงอยู่บ้างไหมฮะตำหนักองค์หญิง สนุกไหมองค์หญิงใหญ่กำลังพูดถึงอะไรเจ้าจงใจเทน้ำร้อนลงบนตัวหยุนรั่วอยู่หาเรื่องเขาไม่ใช่เหรอจงใจเหรอข้าก็แค่รินน้ำชาให้องค์หญิงใหญ่เผอิญมือลื่นการน้ำร้อนถึงได้ตกลงไปอีกอย่างข้าจะไปรู้ได้อย่างไรว่าองค์ชายสี่เดินผ่านมาพอดีคำโกหกถูกสร้างขึ้นมาแบบไม่เนียนเลยสักนิดแม้แต่ต้องการโกหกฉันก็ยังไม่ตั้งใจ มือของเจ้าสาวสวยดีจังเปรียวและยาวมีข้อต่อที่แตกต่างกันชัดเจนแต่แหวนวงนี้ดูเรียบๆไปหน่อยและไม่คู่ควรกับมืออันสูงส่งของเจ้าองค์หญิงใหญ่ชมกันเกินไปแล้วนี่เป็นสมบัติของท่านแม่พระสนมของข้า ในเมื่อเป็นของมีค่ามากเจ้าก็ควรเก็บรักษาไว้ให้ดีนี่ก็ดึกแล้วเจ้าพักผ่อนเถอะข้ากลับก่อนละรบกวนองค์หญิงใหญ่แล้วขอบคุณสำหรับวันนี้นางรู้แล้วไม่เพียงเท่านั้นเมื่อคู่นี้นางก็มีเจตนาจะสังหารข้าแต่จู่ๆอะไรที่ทำให้นางล้มเลิกความคิดนั้นข้าไม่สนว่านางคิดจะทำอะไรแต่ข้ามีเพียงจุดประสงค์เดียวนั่นก็คือการได้กลับไปอย่างมีชีวิต ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทำภารกิจแดดได้สำเร็จและได้รับยาบำรุงหลังจากใช้มันแล้ว host จะสามารถฟื้นความแข็งแกร่งสูงสุดของชาติที่แล้วได้ทันทีงั้นเหรอ เจ้าจะทำอะไร